สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมบอนเก่าอีกเช่นเคยนะครับผมบอนกอนี้เลี้ยงมานานกว่าสองปีแล้วนะครับผมอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะฮะ นี่เลยนะฮะ ก็ เป็นบอนที่ผมชอบอีกแล้วนะครับชอบทุกตัวเลยนะ <laughs> นี่นะครับ คือใบนี่คืออลังการงานสร้างมากนะครับผม เป็นบอนเก่าที่ต้องบอกเลยว่าเป็นบอนเก่าที่น่าเก็บครับผม เขามีนามว่าเรือสุพรรณหงษ์นะครับอยู่ที่ตับอยู่ในตับเรือนะครับผมนะครับ แล้วเป็นตับเรือเป็นตัวเดียวที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ พอผมได้ปลูกเขาแล้วผมก็รู้สึกว่านี่แหละคือบอนในทัศนคติของเรา คือบอนที่เราชอบนะครับคือเขามีความเป็นเอกลักษณ์ไทยนะฮะนะดูนะฮะเขาคนตั้งชื่อนะ นะ คือใบเขาคล้ายเรือสุพรรณหงษ์มากนะครับ คล้ายหัวเรือสุพรรณหงษ์มากนะครับคือจะแหงนขึ้นแล้วก็ยาวเฟื้อยเลยนะซึ่งเวลาเลี้ยงเป็นกอแล้วก็จะดูสวยมากๆเลยครับ ก็อีกไม่นานกอนี้เดี๋ยวผมจะได้ทำการผ่านะฮะก็เลยจะได้ก็เลยได้มาทำการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะครับผมตับเรือสุพรรณหงษ์นะครับถ้าพี่ท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับที่ตามหาอยู่นะครับทางสวนมีต้นเล็กเพราะต้นใหญ่ขายเหมาไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะใบแต่ละใบนะครับ เนี่ยพี่ นะใบแต่ละใบนะ โอ้แม่เจ้านะครับ แม่เจ้าคือเรียกได้ว่าแบบ สวยมากครับ ดูนะพี่นะ คือในแต่ละใบนี่คือแบบ นะฮะคือสวยมากๆนะฮะ นี่ นะครับผมนะฮะ ฝากไว้นะครับฝากไว้นะฮะ ที่สวนยังพอมีแบ่งครับแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงที่ใบเขียวๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับตัวนี้ก็คือ อ่าไม้ ออกออกแนวแผงด้วยนะครับผ่าแผงนะครับ นะนี่ฮะตัวแผงก็จะมาออกมาเป็นใบสีเขียวไม่ออกแดงนะฮะ นะตัวเขียวอ่าตัวแผงจะออกมาเป็นใบสีเขียว แต่ก็สวยไปอีกแบบนะผมก็ชอบนะครับเพราะว่าเขาแลดูแบบ ดูแบบใบหนาใบแข็งนะเม็ดกัดเม็ดสี สีแดงสวยมากเลยพี่นะครับ นะกัดเม็ดสีแดงสวยมากเลยแผง นะครับ แผงอยู่ต้นหนึ่งนะครับแผงอยู่ต้นนี้นะครับ แผงอยู่ต้นเดียวนะฮะที่เหลือก็เป็นปกตินะครับสวยมากๆอ่ะน้องนิวครับน้องนิวเธออย่างนี้นะครับ อ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาให้ให้ดูขนาดของเขานะฮะ โอ้ นี่เลยนะฮะเต็มเต็มจอไหม
ตึกจอจ้ะ
เต็มจอไหมเนี่ยฮะขนาดของเขาอันนี้คือขนาดที่เราเลี้ยงได้สองปีนะครับคือเลี้ยงได้สองปีจะได้ขนาดนี้นะฮะเป็นฟอร์มกอนะฮะพี่ท่านไหนที่นะครับต้องการนะครับ ฟอร์มกอแบบนี้นะฮะเราทำให้ได้นะ <laughs> ฝากเราเลี้ยงได้นะครับใช้เวลาประมาณสองปีนะครับจ่ายตังค์ไว้ก่อนค่อยมาเอากอก็ได้ นะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับเดี๋ยวน้องถ่ายรูปต้นลูกให้ดูนะครับขอบคุณครับ อ่ะต่อเลยนะครับอันนี้คือต้นลูกของเรือสุพรรณหงษ์นะครับผมนะครับจำนวนต้นใหญ่หมดจริงๆครับพี่เพราะว่าผมใส่กระถางแปดไว้นะครับแล้วก็มีพี่ๆแม่ค้านะครับน้องๆแม่ค้านะครับมาเหมาไปหมดเลยนะฮะนี่คือเรือสุพรรณหงษ์นะครับอย่างนี้ก็มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับ อ่ามีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมไซส์นี้ปล่อยที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับต้นที่สองก็จะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับต้นที่สองครับ นี่คือต้นที่สามนะครับก็จะใหญ่กว่าเขาหน่อยนะครับอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเรือสุพรรณหงษ์ อ่ะนะอันนี้คือเลี้ยงนอกตู้นะครับเมื่อกี้ให้ชมต้นลูกไปแล้วมีแค่สามต้นเท่านั้นนะพี่นะนะไซส์กระถางแปดนิ้วหมดแล้วเหลือแต่กระถางสี่นิ้วต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสามต้นสุดท้ายนะพี่นะอันนี้คือต้นแม่ที่เลี้ยงนอกตู้นะครับจะสังเกตได้ว่านะฮะต้นฟอร์มกอเลี้ยงในตู้ผมเอาไว้ประกวดนะครับน่าจะสวยไม่สู้เลี้ยงนอกตู้เพราะว่าเลี้ยงนอกตู้เขาจะใบหนา นะ ใบหนาแล้วมีความเป็น เป็นความแดงสดมากแล้วใบหนามากครับก้านแข็งนะครับผมนะใบหนามากนะฮะดูก้านนะโหแข็งแรงมากก้านสีดำนะเป็นสะพานนะครับผมนะดูใบนี้พี่โอ้โห โดนแดดแดงแป๊ดเลยพี่นะครับ หูสวยมากๆเลยนะครับอ่ะฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับเรือสุพรรณหงษ์นะพี่ๆนะสามต้นเท่านั้นนะพี่นะถ้าพี่ท่านไหนชอบนะติดรีบติดต่อเข้ามาเลยครับเดี๋ยวหมดครับพี่นะฮะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ